ไททันแห่งความตาย หัตถ์นิลกาฬ ธานาทอส เมื่อวิญญาณมากมายไร้สถานที่ให้พักผ่อนอย่างสงบ กระแสของแม่น้ำอันธการจะทะลักสู่ผืนโลก และทาทาทอสจะมาพร้อมกับเรือเพื่อพาวิญญาณเหล่านั้นไปสู่โลกหลังความตาย ไททันแห่งกาลเวลา ม่านราตรีนิรันดร์ออรนิก ออรนิกคอยจัดการระเบียบและกระแสเวลา อีกทั้งยังสนับสนุนอดีต ปัจจุบันและอนาคตของโลกใบนี้ เพื่อทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างหมุนเวียนต่อไป ไททันแห่งกฎเกณฑ์ ตาชั่งเที่ยงธรรม ทาเลนทอน ทาเลนทอนจะไม่มีวันลอมชอมต่อความอยุติธรรมและอคติ เขาคอยปกป้องขอบเขตและข้อห้ามของแอมโฟเรีย อีกทั้งกำหนดตรรกะและกฎของสรรพสิ่งอีกด้วย ไททันแห่งทวาร ประตูสู่หมื่นภพ เจนัส เจนัสรู้ถึงการมีอยู่และจุดสิ้นสุดของทุกเส้นทาง เขาไม่เพียงแต่ควบคุมประตูที่ผู้คนเดินผ่าน แต่ยังรวมถึงเส้นทางที่เชื่อมโยงกับโชคชะตาอีกด้วย เมื่อหายนะเริ่มต้นขึ้น คลื่นทมิฬลุกลานกัดกร่อน เหล่าทวยเทพตกสู่ความบ้าคลั่ง ไททันแบกโลกาคาเพลได้สละเชื้อไฟของตนเอง เพื่อให้อัฟโรเบียยังมีแสงสว่างต่อไป คำพยากรณ์ศักดิ์สิทธิ์แห่งการนิรมิต วีรชนผู้มีพลังอันยิ่งใหญ่จะเริ่มก้าวเดินบนผืนแผ่นดิน พวกเขามีเลือดสีทองศักดิ์สิทธิ์ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย และถูกเรียกขานว่าผู้สืบสายโลหิตทอง เหล่าผู้สืบสายโลหิตทองจะเข้ามาแทนที่ไททัน กลายเป็นความหวังและสิ่งยึดเหนี่ยวของชาวแอมโฟเบีย เมื่อพวกเขาเหล่านั้นสามารถผ่านบททดสอบแห่งเชื้อไฟ พวกเขาจะได้รับพลังและอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของไททัน เพื่อยกระดับตนเองขึ้นเป็นครึ่งเทพ จงเอาชนะไททัน นำเชื้อไฟกลับมาและเติมเต็มตำแหน่งของเทพเจ้า นี่คือภารกิจของผู้สืบสายโลหิตทอง
เมื่อเทพเจ้าในวันวานล่มสลาย มนุษย์จำต้องรับหน้าที่แทนเทพเจ้า หากปราศจากการค้ำชูจากเทพเจ้า จะต้องเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ที่น่าสะพรึงกลัว